มื้อนี้เป็นมื้อสุริยุปราคไอ้อิหยังเขาเอิ้นกบจันทรุปราคาเด้อพี่น้องกบกินเดือนบ้านสาวหม่องเอิ้นเนาะ นี่ มันก็บ่เห็นชัดดอกพี่น้องกล้องถ่ายยามมื้อคืนมันก็มืดจ้าแหนมบ่เห็นเนาะกล้องบ่ชัดพี่น้องจ๋ามื้อนี้เป็นวันลอยกระทง
ถือไปโลดมีไฟฉายเครื่องโตด
อืม สวัสดีจ้าพี่น้องสาวหม่องก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเป็นหมู่บ้านน้อยๆดอกจ้าพากันลอยกระทงสำหรับมื้อนี้เนาะ ลอยค่ำๆกะคลิปนี้ก็บ่ยาวดอกจ้าเป็นคลิปสั้นๆกะเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้รับชมกัน มื้อลอยกระทงกะเป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้อง ปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกจากชีวิตแล้วกะ ให้มันหมานร่ำๆรวยๆโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้า ลอยมืดๆได้บรรยากาศดีจ้าบรรยากาศเย็นๆเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ ลอยกระทงอุ้ยป่าบอนบักใหญ่ พู้น บรรยากาศ ปะป้าหมู เป็นหมู่บ้านน้อยๆดอกจ้า ไต่ไฟมาส่องยามมื้อคืนเป็นที่พักสงฆ์จ้าบ่แม่นวัดใหญ่ พู้นน่ะ ลอยงามเลยจ้ะ